สวัสดีพ่ออันแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่ออันแล้วสวัสดีครับ วันนี้เขาจะโกนผมหนูแล้วนะ จะโกนผมไฟออกแล้วนะ เป็นตัวหมุนได้ละ กินครับอีกแล้วก็หมุนไป
ผมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับไป กลางนี่กลางนี่คนเตี้ยนะคนเตี้ย
คนเตี้ยต้องอยู่ตรงกลาง
คุณ
เดี๋ยวเองเองเอง
ขอให้ได้การสนุกนะ
พร้อมยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคนะ
มองภาพหลังไม่เห็นว่า ข้างหน้าให้กันมันต้องที่คุณตาให้กัน ที่ตายืนให้กัน
เสร็จแล้ว
ฉันก็จะไปของพระโทให้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปเข้าจาก ครับ
มือสั่นเลย
มากกว่า
เตยเอาหนังหัวหลาน
หนึ่
งพอนิดนึงพอ
โอ้
เอาตรงกลาง
ยายพ่อจำอาวุโส ยายต่อไป
พอ
อ้าวเย่ยายอีกยายอาจารย์อาวุโส หาว่าแปดสิบหกสิบ
ของน้องเปล่าพี่ชิน
รวมกันเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้แม่ล็อกคอหนูไว้เลย ยาย ยาย
เย้ อากรู อากรู อากรู
อ้าวย่านมย่านม
ชวนคุยหน่อยสิ ยายชวนคุยหน่อยสิ
อ่า
ยาย
ยิ้มหน่อยสิลูกยิ้มหน่อย ชินหน่อยตอนยิ้มหน่อย
ตกใจเหรอ
มองนี่มองนู่น
ยิ้มหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค
ตัดผมไฟให้หลาน
โอเค
เอาเอา
อ้าวยาสีตัดทำไมม่วง
เอาละ
โอเค
โตไว
เออ
โอเค เลี้ยงง่ายๆโตไวๆครับ เป็นเจ้าคนนายคนลูก
เออเปิ ดยิ้มยิ้มเออลูกมานี่มองนี่
เย้
แม่กับพ่ออีกมา
คือ คือ
ย่าอุ้ม
โอเค
ย่าอุ้มแล้วนี่พ่ออีก
โอเค
พ่อกับแม่อีกมาลูกมา
โอเค
มาพี่ชินมาตัดผมน้องกับแม่มา พี่ชินลูก
ถือแค่เล็งเห็น
นี่มองนี่ลูกมองนี่มองนี่
จ้า
เต่าด้วย
มองแม่มองแม่นี่นะ
นะจ๊ะ
พ่อตัดให้นะ
อ่า
ตัดผ มต่อ
คือคือ
เออ
โรคภัยไข้เจ็บไม่ได้เบียดเบียน
เอามือ
โอ้ระวังระวัง
จับหัวหน่อย
ต้องเอามือประคองคอไว้หน่อยนะ
เออ
เ
เอ
อ่า
อ
อ
อเยี่ยม
โอเค
เก่งเนาะ
แม่อีก
เออ
มาพี่ชิน
เออ
ระวังระวัง
อ่ะพี่ชินจับแขนแม่เฉยจับแขนแม่เอาตรงไหนตรงไหนชี้ตรงไหน
อ่าตัดผมให้น้อง
จับผมน้องเราขึ้นมาลูก
เตรียมมาเฉย
จะเอ
พี่ชินจับเส้นผมไว้ลูก
อ่ะชินจับผมให้แม่ตัดพี่จับผมน้อง
จับ
ตรงนี้นะ
ว้าวโอเค โอเค
เออ
โตขึ้นรักกันพี่น้องนะลูกนะ
โอเคแล้ว โอเค
โอเค
โตขึ้นรักกันพี่น้องนะคะไม่ทะเลาะกันนะลูกนะ
โอเค
เออ
ครับ
โอเคแล
และอีกอีก้อีกจุดหนึ่งสาม
ว
สายเลือดเดียวกัน
สามจุด
เออปึ๊บปึ๊บลูกอ่ะปึ๊บโอเคก่อนโอเค
สามจุด
โอ้ขวัญมาลูกคุณลูกพ่อผิดไม่
อ่า
ให้หนูอุ้มไหมหนูอุ้มไหม
อ้าง เอออันนี้ลูกพ่อผิดไม่อ้างเออ เออเออ
เอ
อ่ะ
เอ๊ะ
มาให้แม่อุ้มอีก
ไม่ล่ะ
อะคือ
ทำไมล่ะอากู
แม่อุ้มอีก
อะคือว้าว
เอ อ
โอเค
เออ
เอ๊
เก่งนะลูกนะนะ
ขวัญเลย
เก่งนะ
ไม่ไม่ดิ้นไม่ดิ้นแล้ว
คือนะ ปึ๊บ
ย่าทั้งย่ายาย
ยากก่อน อ่า
ล
ขอบคุณครูับ
กมา เก่งนะลูกนะ
ครับ
เออเอาใส่ใส่คาถาให้หลานด้วย
บุญหนุนนำ
แขนมาแล้ว
ใส่คาถาให้หลานด้วย
เลี้ยงง่ายๆโตไวๆนะลูกนะเออ
ง่วง
เอ
โอเค
อ
โอเคก่อนโอเคก่อน
อาคือเก่งๆนะลูกนะ
โอเค โอเค
โอ้ย
โอเค
อ่ะไม่ร้องไม่ร้อง
โอ้โหไม่มีแบงค์พันเหรอลูกเหรอ
ไม่ร้องลูกไม่ร้องลูกไม่ร้อง
อืม
ไม่ร้อง
โอ้โห
โอเค
โอ้โห
เออเก่งแล้วนะ
เป็นคนเก่งของปู่ย่าตายายนะลูกนะ
ยายยายลูกยาย
เก
พ่อของ
ยายนั่นน่ะ
่งเก่ง
แม่นะลูกน
ยายนะ
เก่ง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 เอ
ะ
คือ
๊มาลูกมา
เอ
จะจะจริงจะ
อยิ้มยิ้มแล้วอ่ะ
จะถึงจะถึงจะเอ
เออ๊
มัดมือซ้ายก่อนมา
นอน
เออ
มัดมือขวาก่อนหยุดนะลูกนะ
ไม่เต็มอิ่มนะลูกนะ
ยิ้มนะ
เอาเอาเอาตูดไปทางโน้นนะลูกเนาะ
เออ ยิ้มแล้วเก่ง
เอาพุทธัง
ชิน
ลูก
แคล้วคลาด
นี่เขาเขาผูกแขน
เก่ง
ธรรมัง
น้อง
คือ
แคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาลูกเนอะ
เออนั่นนั่นนั่นพี่ยิ้มยิ้มยิ้มมาแล้วนะ เออแน่
ลูกไม่อั้น หนูน ลูกอันแม่พีมเนาะ ลูกพ่ออันแม่พีมเนาะมีความสุขความเจริญนะลูกลูกใครอย่าได้เบียดเบียนที่
อ่าเนาะ
เย้ ไม่ทำตาหวานเลย
เหรอ
งงเหรอลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงโตเลี้ยงง่ายๆ ลูกงงว่าวันนี้เป็นวันอะไร
ดีแบบ
ยังไม่ยิ้มเลย ยังไม่มีใครผูกให้ยังไม่มีใครยิ้มเลย
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
โอเค
ไม่ร้องนะ เออไม่ร้องนะ คือก่อน
ตาเจ็บ
พุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคาปะปุมัตเทวาปะมามิหัง นะ นะลูกนะหลวงพ่ออุปสีนะเนี่ย
ชีวิตปลอดโรคปลอดภัยนะ จ้าจ้าจ้า
อันนี้เหลือสองเส้นให้ปู่กับตามัดให้ชินเนอร์ ปู่กับตามัดให้ชิน ตั้งเลยเอ้
ให้น้อง พี่จีน Happy birthday to you
ปลอดโรคปลอดภัยนะเก่งๆนะลูกนะ
ทำหน้ายิ้มหวาน
ยิ้มด้วยสิคนมันเกิด
ดื้อน้อยลงเลยนะเนี่ย
วันนี้วันนี้อย่าดื้อ
เดี๋ยวต้อง
สามวันเจ็ดวัน
เดี๋ยว
เอ๊ะไม่ดื้อแล้วเป็นเด็กดีของพ่ออ้านแม่พีมละเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ
เก่งๆนะลูกนะ
เอ๊
พูดไม่มีเสียงเลยโอเค
ตาต้องพูดให้มีเสียง
เออนะ
โอเค โอเคไหม โอเคไหม
ต้องพูดมีเสียงต้องพูดจะมองปาก
เอาดูดูมา
พูดแบบไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
เนี่ยเนี่ย
มีเสียงไหม ไม่มีเสียง
พูดแบบไม่มีเสียงนะ
อ่ะพี่พี่จีนสอนหน่อยไม่มีเสียงเลย
เออ
เอออะคือ
เออ
โอเค โอเคไปยาม
นี่มันเกิด
จะออกตอนไหน จะออกตอนไหน
ต้องเอานอนคืนนึงก่อน
นอนไว้
นอนสองคืน
สามคืน
จริงๆต้องนอนสาม
ผมอยู่ที่เสื้อผม โอ้ ต้องสบตาซึ้งด้วยนะ ต้องสบตาซึ้งด้วยนะแม่นะ ต้องจ้องตาซึ้งด้วยผม ถึงพี่ชินกับน้องชอนนะคะ
ดูชี
อันนี้
ชอนที่ลูกดูชอน
ฟังแม่นะ แม่มีลูกอยู่สองคนนะคะพี่ชินกับน้องชอนโตขึ้นให้ทั้งคู่รักกันไม่ทะเลาะกันนะลูกนะ ไม่ต้องเลี้ยงแม่กับพ่อก็ได้นะลูกแต่ว่าหนูสองคนต้องช่วยเหลือกันนะคะ แม่พูดไว้ให้ฟังในวันที่ อาจจะไม่มีแม่กับพ่ออยู่แล้วนะ พี่ชินต้องรักและดูแลน้องและน้องชอนก็ดูแลพี่นะคะ
ครับผม
รักลูกทั้งสองคนนะ
อาจีเยอะๆ
เย้ ชูนิ้วใส่กล้องแล้วพี่ชินพี่ชินชูนิ้วใส่กล้อง
ปู่ไม่ต้องร้อง ปู่ไม่ต้องร้อง
จะร้องไห้เหรอ
เดี๋ยวปู่ก็จะตามมาปู่ว่าใจเย็นๆ